ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หอชมฟ้าภายในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ หอชมฟ้าหรือว่าโบต้าสกายทาวเวอร์นะครับเป็นสะพานแขวนเหนือยอดไม้ที่มีความสูงเท่ากับตึก แปด ชั้น หรือมีความสูง ยี่สิบห้า เมตรจากพื้นดิน สร้างขึ้นภายในอุทยานพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช หอแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นก็เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจธรรมชาตินะครับ ได้เข้ามาเดินชมธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งภายในเนี่ยยังมีป่าที่มีความสมบูรณ์อยู่ นอกจากการสัมผัสธรรมชาติที่ระดับยอดไม้แล้วนะครับ หอแห่งนี้นะครับเรายังสามารถเดินชมวิวยอดเขาหลวงนะครับ ซึ่งเป็นยอดเขาสูงของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้อย่างชัดเจน แล้วก็สวยงามมาก ซึ่งการเดินชมหอแห่งนี้นะครับ จะต้องขึ้นไปบน tower นะครับ ที่มีบันไดทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขั้นนะครับ แล้วก็แต่ละ tower นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันด้วยสะพานแขวน ที่มีความสูงเท่ากับยอดไม้นะครับ ทำให้เราสามารถสัมผัสบรรยากาศที่ยอดไม้ได้อย่างชัดเจน สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเขาหลวง แล้วก็ภายในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้อย่างชัดเจน สำหรับใครที่สนใจเข้าไปชมหอชมฟ้าแห่งนี้นะครับ ก็มีค่าบริการคนละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ซึ่งนอกจากจะขึ้นชมบนหอแล้วนะครับ ก็ยังสามารถชื่นชมพืชพันธุ์ ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นของภาคใต้ได้อีกจำนวนมากเลย ใครที่มีโอกาสไปนครศรีธรรมราชนะครับ ก็อย่าลืมไปหอชมฟ้าของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ